คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับในทีทิซี่นะครับในรายการ TEEZYGamer หรือ TEEZY's Game Channel นะครับอยู่กันในช่วงรีวิวอาหารนะครับถุยนะครับ <laughs> กินทาโกอยู่ครับ กินกรอบคำนึงอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งหล่น ดีนะหล่นในกล่อง อืมแต่ก็หน้าแม่งเลยไงเรา อืม เคี้ยวให้ได้ยินด้วยโดไงล่ะ เจ๋งปะล่ะ พวกเองจงไปซื้ออะไรมาแดกซะ <laughs> ไม่มีอะไรครับก็เปิดกล่องกันแล้วนะครับ แดกไปก่อนลูกหนึ่งมีแปดลูกนะครับ จริงๆของเก่าครับซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้ว กินไม่หมด แช่ตู้เย็นมาเวฟกินวันนี้ นะ <laughs> ครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับไอ้นึกถึงพุซซี่นะครับหรือลูกแมวน้อยนะครับ ก็ก็ก็โอเคอยู่นะนะครับพอดีผมนึกคำอื่นไม่ออกเลย <laughs> นะครับ แล้วก็นะครับมีคน confirm มานะครับว่าดอกไม้กับสายรุ้งใช้ได้ผลครับหลายคนเลยนะโอ้ยไม่ใช่น้อยๆนะมี Legendary แบบ เออมี Final Boss เวก้ามีอะไรอะ Queen Base ลิซันด้า เอ่อ Corporate Mundo ใช่ป่าวะ Corporate ป่ะ แบบอะไรน่า Corporate หรือ Corporation นี่แหละ Corporate เนี่ย Corporate Mundo จริงด้วยนะครับ มีคนบอกเปิดสองกล่องได้ ได้ skin ultimate สองอัน ได้อะไรนะดอกไม้ได้เพิร์ดไฟเอเรียว สายลุงได้ดีเจโซน่าโห ตอนแรกนึกว่าล้อเล่นนะ บอกได้จริงเว้ยโอ้ยยังโหดอ่ะ นะครับไปลองใช้ดูครับไม่เชื่อลองครับแล้วคุณจะเจอกับภัยพิบัติอันร้ายแรง <laughs> ร้อยห้าสิบ นะครับร้อยห้าสิบ อาร์ พี นะครับ คลิปที่แล้วนะครับก็ พุซซี่นะครับโอ้ยเฟซดัง ไม่ต้องไม่สนใจช่างมัน นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดอีกสามกล่องนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับก็ว่าเดี๋ยวผมจะเหลือโควต้า อาร์ พี ไว้สักสต็อกไว้สักหน่อยนะครับเผื่อผม เติมซื้อ skin ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเปิดอีกไม่ไม่กี่คลิปนะครับ อืม อืมกินต่อ <laughs> ไงล่ะโหดปะล่ะ อืมแดกโลหน้าแม่งไงล่ะก่อน ครับตอนนี้มี skin ลดราคาครับสาม skin ครับ ซูเวชั่นวิกเตอร์ครับ ก็มีคนบอกก็สวยอยู่นะแต่ผมว่าก็งั้นๆแหละ คลาสสิกสวยสุดเชื่อผมนะครับผมมี Creator Victor ยังไม่ใช้เลย ถึงแม้ skill มันจะสวย แต่สู้คลาสสิกไม่ได้ครับ คลาสสิกแม่งหน้ากากกางเกงในชัดๆเลย <laughs> นะครับ โคตรเหมือนอะ นะครับแล้วก็ตัวเหี้ยสีฟ้าครับ <laughs> อย่าให้กูสุ่มได้เลยขอ ครั้งแล้วรู้สึกว่าจะสุ่มได้ไอ้ skin เนี่ยตัวเหี้ยสีน้ำตาล กับ <laughs> ไอ้ตัวเหี้ยตัวขี่สีฟ้า เหี้ยขี่สีฟ้า นะครับ แล้วก็ Queen Ash ก็ก็เด็ดเด็ดที่สุดในรอบนี้แล้วล่ะเออแต่ไอ้คำว่าเด็ดเนี่ยเออมันก็มันก็มันก็ก็เออก็เหี้ยอยู่ดี Ash นะครับ Queen Ash ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดไม่ Watch Ash ก็ Sherwood Sherwood Forest เนี่ยจะเปลี่ยนธนูเป็นสีเขียวนะครับ ลูกธนูจาก skill volley นะครับ แต่ที่สวยจริงๆน่ะมันจะมีสองอันครับ Amethyst Ash อันนี้มาก่อนนะมานานแล้วนะครับ จะเปลี่ยนลูกธนูเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ นะครับตัวละครก็จะเปลี่ยนโมเดล ไม่ให้เปลี่ยนโมเดลเลยเปลี่ยนชุด นะครับ ชุดสวยนะครับ สาวผมสั้นสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ อืมแจ่มแจ่มนะครับ skin นี้ผมดูแล้วมันเทอะทะด้วย กระโปรงมันจะยาวไปไหนเนี่ย นะครับ เชื่อผมสาวผมสั้นสุดยอดนะครับ ก็ คลาสสิกก็ดีนะแม่งสั้นเสมอหูดี <laughs> นะครับอันนี้มันจะยาวไปไหนเนี่ยถามจริงเถอะนี่จะยาวไปไหนเนี่ยไม่เชื่อลองไปดูในเกมครับแม่งโคตรยาวอ่ะเออไม่เห็นตีนอ่ะ อืมนะครับแต่ว่า skin นี้ก็ดีครับมาใหม่แต่ก็มาใหม่ปีที่แล้วละนะครับ Heartseeker Ash นะครับเพิ่งลดราคาไปไม่นานเองช่วง ช่วงคริสต์มาสเอ้ยไม่ใช่คริสต์มาส <laughs> ช่วงวาเลนไทน์นะครับ ก็ลดแต่ผมสุ่มกล่องได้นะครับ ก็สวยอยู่ครับเปลี่ยนธนูเป็นสีชมพูมั้งนะครับ ulti ก็เป็นธนูรูปหัวใจ ยิงยิงนกออกไปก็เป็นนกนกคาบคาบกุหลาบป่ะไม่แน่ใจน่าจะอย่างนั้นนะครับน่าจะเปลี่ยนเยอะสุดแล้วนะครับแต่ว่า เออมีท่า warp ด้วยสินะครับ แต่ไงผมก็ว่าผมชอบ Amethyst Ash มากกว่านะครับเพราะสาวผมสั้นสุดยอดนะครับ <laughs> นะครับอันนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ใส่เกราะอะไรก็ไม่รู้ นะครับก็แนะนำ skin ลดราคากันนิดหน่อยนะครับ อ๋อ พี่ถามเทคนิคหน่อยได้ไหมครับได้ครับ อัดอยู่เลย ว่ามาเลย คนดูจะได้รู้ <laughs> จะได้เห็นด้วยเออ นะครับ นะครับเขามาถามเทคนิคแล้วก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ครับก็รอเขาตอบรอเขาเออนะครับคุยกลับมานะครับ อืม skin อื่นๆก็ อืม ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไอเดโมเนียกาลิโอก็ไม่ลดราคาแล้วนะครับ ก็มีเวนเนี่ยมาใหม่ ไม่รู้ผมพูดไว้ยัง skin เปิดเหม่งเวนนะครับ อาร์คไลท์เวนนะครับ เปิดเหม่ง สีทองทอง ไม่รู้ผมว่าไม่ค่อยสวย ยังไงฮาร์ดซิกเกอร์ก็สวยสุดนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาเท่ๆก็ดากอนสเลเยอร์ก็ดีถึงแม้ไอ้โมเดลจะไม่เปลี่ยนก็เถอะ เวลาเจอ sup นามิเอา sup ตัวไหนไปเคาน์เตอร์ได้ครับ เอาอีกไนไปครับ <laughs> เอ้ย พิมพ์ผิด แล้วตัวที่เคาน์เตอร์เหรอ ขอดูแป๊บ อ่า support support มันจะขึ้นโชว์ครบไหมอ่ะ เอาตัว บอม บอม นะครับ ก็ถ้านามิใช้ ulti นะ เปิดโล่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฮิตแรกหรือฮิตไหนนะครับ ulti นามิหยุดทันทีครับ อันนี้เคาน์เตอร์จัดๆเลย ครับ เขาเจออะไรเคาน์เตอร์ <laughs> ครับ อ่า นามิ บิทแข้งก็ดี ดึงโดนเนี่ย ตายแน่นอน โซน่าก็ใช้ได้ ครับโซน่า เอ พี ได้อยู่ครับ นามิมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ กูแดกทาโกยากิต่อไม่ลืมหรอกโถ ใครไม่ได้กินข้าวนะ ไปซื้อมาเลยนะครับ กดพอสแล้วไปซื้อข้าวก่อนนะครับ อืม ไอ้เหี้ยหลุดแม่งอีกแล้ว โอ้ย อืม ก็ยังแดกใกล้อยู่เนี่ย อืม ผมขอดูซับอื่นๆก่อน เทสไหวครับ ดึงให้โดน ดึงให้โดนไหว เลียวน่าเลียวน่า มันอยู่ที่ว่า เอ ดี ซี เราด้วยแล้ว เอ ดี ซี ฝั่งเขาด้วยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ sup กับ sup แต่ว่า sup กับ sup มันก็ได้ได้ระดับหนึ่งอะนะครับ แต่เอาจริงๆมันจะอยู่ที่ เอ ดี เป็นส่วนใหญ่ ถ้าถึง sup แพ้ทาง แต่ถ้า เอ ดี เราพิ้วเนี่ย เอ ดี เราเป็นงานน่ะ เออ มัน sup ก็ไม่ต้องทำหน้าที่หนัก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แพ้ทางอะไรมากมาย เลยล่างผมว่า ถ้าเทียบกับ สี่ต่อสี่ เนี่ย เออ เอ ดี ซี เนี่ยมีผลถึงน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ support แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง support เก่งแค่ไหน เอ ดี ซี เหี้ย ยังไงแม่งก็เลี้ยงควายอยู่ดีอ่ะ เออ เอาจริงๆเลย ผมเจอมาเยอะแล้วครับ โคตรหงุดหงิดเลย ส่วนมากจะเล่น carry กันไม่ใช่ sup หรอกครับ เออ ใช่แล้วครับ ก็ ก็ที่บอกแล้วครับ ก็ผมพูดถึงในกรณีที่มันแหลมไง ครับ ติด Ignite ไปครับ ชนะเลิศนะครับ แน่นอนครับ นามิมันฮิวนะครับ ฮิวแรงด้วยนะครับ บอกเลยครับ ถ้า ฮิวตัวเดียว นามิเป็นตัวที่ฮิวที่แรงที่สุดครับ แรงกว่าโซลากะนะ แต่โซลากะมันรัวกว่า นะครับ นะครับ Ignite ครับ เชื่อผมครับ เจอนามิ Ignite ผมเจอมาเยอะแล้วครับ แต่นะ แต่ผม ผมเล่นนามิ ผมเจอ Ignite ก็ Ignite ก็ Ignite ไปสิ เรื่องของมึงนี่ เออ มึงไม่สนหรอก Ignite กูก็ฮิวอ่ะ เข้าครึ่งเดียวกูก็เอาอ่ะ นะครับ ไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่า mastery กับ rune ผมเนี่ย ถึกอยู่แล้วครับ เข้าครึ่งเดียวก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ เพราะยังไงถึงหมด Ignite เนี่ย ผมก็ฮิวต่อได้ อันนี้มันก็แล้วแต่คนเล่นเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็คลิปนี้เป็นชื่อช่วงปรึกษาปัญหาปัญชาชี เออ ปรึกษาปัญหาประชาชีนะครับ <laughs> ก็มีอะไรถามได้ครับ อยู่ที่ว่าอยากอารมณ์อยากตอบไหม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นตอบหมดแล้ว ถ้าถ้าว่างผมตอบหมดแหละ นามิเนี่ยมันจะเคาน์เตอร์พวกที่ poke poke ได้ดีครับ เพราะว่าฮิวแรง แต่ ในกรณีที่ rune กับ mastery เตรียมไปเพื่อ mana พอนะ อย่างผมเนี่ย rune rune นามิ นะครับ ผมเป็น rune นี้ครับ ถึกมหาศาลครับบอกเลยครับ บิทแข้งดึงโดนก็ไม่ตาย ถ้าผมมีแฟลชอะนะ <laughs> ไม่มีก็ได้ถ้าแบบไม่โดนลุมไง เออนะครับ นะครับ แล้วก็ผมเอา อ่า mana regen มาสามอันนะครับ เพราะว่าเผื่อไว้ heal เอ ดี ซี นะครับ เอ ดี ซี เท่านั้นนะ ไม่ได้ heal ตัวเองนะครับ ผมเอา mana มาแค่สามอันนะครับ ไม่ไม่เพียงพอสำหรับ heal ตัวเองด้วยนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่เพียงพอนะครับ เพราะผมกินคุกกี้เองครับ นะครับ rune นะมีผมเอาประมาณนี้นะครับ แทงนะครับ mastery อืมนั่นไหนวะ อืม อ้าว สงสัยผมแต่งเล่นตัวอื่น อ่า ไงวะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ลืม สาม อันไหนออกวะ เอาไอ้นี่ออกมั้ง เออ นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับก็เข้ามาแทรกนิดนึงนะครับ ช่วงปรึกษาปัญหาประชาชีนะครับ ก็เป็นศูนย์สิบเจ็ดสิบสามนะครับ อันนี้เป็น rune ที่ผมคิดมาเองกว่า ห้าพัน ปีนะครับ ไม่ได้ลอกใครเลยครับ สาบานได้ไม่ได้ลอกใครนะครับ rune นี้เป็น rune support tank ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมคิดมาแล้วครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เอาไอ้สองอันนี้นะครับ เพิ่มเงินสี่สิบมันก็แค่เริ่มต้นก็ได้ยามาแค่อีกขวดเดียวก็ได้คุกกี้อีกอันหนึ่งอ่ะเออ มันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเรากลัวเขาโป๊กอะไรมาก เราไม่ต้องซื้อวอร์ดก็ได้ครับ ใช้จิตสัมผัสเอาครับ นี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ ใช้จิตสัมผัสจริงๆนะครับ แล้วก็ Bandit ทำไมถึงไม่เอา เอาไปเพื่อให้ฆ่าตัวตายสิมึง <laughs> นะครับ ไปตีเพื่อให้ได้สามบาททั้งๆที่ตัวเองเป็นแท้งเนี่ย มันดูไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ ถ้าผมจะไปตีเนี่ย เออ ในกรณีนั้นคือผมเล่นเป็น เอ พี Support แล้วล่ะ เข้าไปโป๊กอะไรเงี้ย เออ นะครับ มันก็คุ้มกว่าเพราะว่ามันจะได้จาก Spell Thief Aid ด้วยอีกห้าบาทนะครับ ถ้าเป็น Frost Fang นะครับ ก็จะได้อีกสิบบาทนะครับ มันก็จะได้เยอะนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่จะไปปรับใช้นะครับ ไอ้ที่ผมบอกว่าดีที่สุดเนี่ยมันดีที่สุดสำหรับผมนะ เออ จะไปบอกว่าดีที่สุดในโลกก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ถ้ากลัวจะโดนหนักเนี่ย เอา Enchant Armor ออกนะครับ ใส่นี่ก็ได้ เออ อย่างนี้ก็ได้ เออ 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 อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ Enchant Armor ผมไม่ได้ใส่ลืมไป เออ ทำไมมาใส่วะ ลืมลืมเลย ผมใส่ ใส่นี่สามลืมลืม โทษทีครับ ผมน่าจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นแหละ ก็เลยนั่นมานะครับ ใส่ Hardiness นะครับ สามนะครับ เป็นห้านะครับ โอ้ย นี่กูจะมาเปิดกล่องเนี่ย <laughs> นะ อ่า เข้าเรื่องสักที ทะเลทลายตั้งไกลนะครับ เกือบสิบห้านาทีนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากพุซซี่นะครับ ก็ จ <laughs> ริงๆ มันมีคำอื่นอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ผมลืมหมดแล้ว พุซซี่มากูลืมเลยนะครับ ลูกแมวน้อยมานี่กูลืมเลยนะครับ ก็ มีคนบอกว่านะครับ ให้นึกถึงทุ่งดอกลิลลี่นะครับเป็นไงวะดอกลิลลี่ เออดอกลิลลี่เป็นไงวะ แล้วก็ดวงดาวดวงดาว ดาวอะไรดีอะ <laughs> หรือว่าสุริยะจักรวาลทั้งหมดเลย นะครับก็จะนึกถึงทุ่งดอกลิลลี่แล้วกันนึกในความคิดนะครับน่าจะเป็นอยู่ในเมะอะไรสักเรื่องอะไรเนี่ยแหละ <laughs> แล้วผมก็ไม่รู้ว่าดอกลิลลี่เป็นยังไงนะครับ อ่าดอกลิลลี่ก่อนนะครับมันต้องเป็นดอกไม้ทุ่งทุ่งดอกไม้สีอะไรวะสีขาวป่ะ เออนะได้สีขาวป่ะ ไม่สีขาวแหละเออเป็นทุ่งดอกไม้แล้วมีพระเอกนางเอกวิ่งไล่กันไอ้กูจะฆ่ามึงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ <laughs> โอเคเปิดกล่องแรกครับ Undertaker Yorick อะไรวะ ทำไมทุ่งดอกลิลลี่มันได้ตัวเถื่อนนะ อ่า Undertaker Yorick กดดูได้ด้วยเหรอ กดดูไงวะ Undertaker Yorick อะไรวะ โอ้เฮียเลยร้อยห้าสิบ แหมทุ่งดอกลิลลี่ไม่ได้ผลนะครับ ได้ร้อยห้าสิบเองนะครับยังไงผมก็ไม่รู้ดิโยริกมันไม่ไม่สวยสักอันอยู่แล้ว ผมว่ายังไงเนี่ยเป็นไดคิวโยริกก็สวยสุดแล้วนะครับ มันเหมือนสแลช นะ <laughs> ครับ นะครับ เออ ลืมกินทาโกต่อ เศร้าแป๊บ ทุ่งทุ่งดอกลิลลี่ไม่ได้ผลนะครับไม่ต้องลองนะครับไปลองไอ้นั่นแหละเออดอกไม้สายรุ้งนั่นแหละเชื่อผมนะครับคนได้หลายคนแล้วครับ อืม อืม อ่ะกล่องกล่องที่สอง ดวงดาวดาวอะไรเดียว คิดซะว่าเป็นสุริยะจักรวาลแล้วกันนะครับ อวกาศข้างนอกหลายๆดวง กูจำไม่ได้ด้วยแม่งดวงไหนอยู่ติดดวงไหน ชิบหายคิดถึงเรื่องกันดั้มแล้วกัน กันดั้มมันก็ไม่มีดาวอีกแม่งมีโคโลนี่ มีดวงจันทร์มีโคโลนี่ชิบหายกูคิดยังไงดีวะ เออไม่รู้อ่ะอ่ะจักรวาลแล้วกัน ดวงดาวเห็นดวงดาวหลายๆดวง เอส เค ที Lee Sin โอ้ สองร้อยสามสิบ ไม่มีขายเป็นแรนะครับ แต่ว่ามันก็เปิดขายบ่อยอะ สองร้อยสามสิบครับผมจำได้ เออเอ๊ะมันเข้าอะไรตรงนี้เหรอ รี เออเดี๋ยวผมไปดู เอส เค ที อันอื่นแล้วกัน ผมไม่มีเวนมั้ง โอ้ย ลบ ลบให้มันหมดหมดหน่อย อ้าว ไม่ขาย อ๋อ เออ ไม่ ไม่ขายนี่หว่าก็ ไม่รู้ ไม่รู้ราคา แต่ว่าผมจำได้ว่า สองร้อยสามสิบ นะ น่าจะอย่างนั้นแหละนะครับ อืม อืม นั่นแหละ ช่างมันเถอะนะครับ ไม่ค่อยสวยอะ รีอะ ผมว่ายังไงผม รีผมว่ามี skin สวย สวยกว่าเยอะนะครับ อย่างมวยไทยก็สวยนะครับ พูปาร์ตี้ก็สวย พูปาร์ตี้เปลี่ยนเยอะสุดนะครับ มวยไทยมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนท่าตีอยู่นะครับ เปลี่ยนท่าตีกับ ท่า ท่าเตะอีคู่นะ มันจะเอา เอามันจะเอาเข่าลอยมานะครับ อีคู่ เข่าลอย ฟูปาร์ตี้ก็ยิงเป็นมะพร้าว ไม่เขี่ยคางอะไรนี่เดลี่กูเนี่ย ชอบสุดผมชอบนี่ครับ ดราก้อนฟีดลีซินครับ ถามว่าทำไมชอบนี่ครับ มัน มันกวนตีนดี มันเหมือนบูลลีครับ กลายเป็นบูลลีซิน นะครับ ไม่ได้ผลทั้งสองอันเลยนะครับ กล่องสุดท้ายนะครับ วกกลับมาแล้วกันนะครับ ก็ อะไรนะ ดอกไม้กับสายรุ้ง เอารวดเดียวเลยแล้วกัน ผมคิดถึงทุ่งดอกไม้นะครับ ทุ่งดอกไม้แม่งก็ทุ่งดอกลิลลี่นี่หว่า แม่งก็เฟลเหมือนกันนะ แล้วก็มีสายรุ้งด้านหลังเป็น background นะครับ อืม เปิดเลยนะครับ เฟอร์ลอวอวิก กี่ อาร์ พี วะ ขาดทุนอีกแล้วเหรอ ไอตัวนี้สองร้อยสามสิบ ไอตัวนี้สามร้อย มันอยู่ติดกัน เฮ้ย จริงๆมันน่าจะบอกราคานะ อ่า สามร้อยครับ ก็โอเค แต่ผมไม่ได้ใช้อยู่ดี เพราะยังไงวอลวิก ผมว่า skin นี้ สุดยอดแล้วครับ ไฮยีน่าวอลวิกนี่เป็นอะไรที่สุดยอด นะครับ กดหัวเราะที ฮิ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 ฮ่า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  โอ้ย กวนตีน หัวเราะกวนตีนมากนะครับ ลงไวกิ้งด้วยนะครับ skin อื่นสู้ไม่ได้นะครับ เอิร์ฟวอลวิกนี่ผมบอกเลยครับ เป็น skin ราคาแพงที่สุดในโลกที่ปัญญาอ่อนที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับ คือมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้อะบอกเลยนะครับ ประมูลขายกันเป็นหมื่น มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ครับ บอกเลยครับ มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ครับ ไม่ต้องควายด้วยครับ ควายโดยสันดานด้วยถึงจะซื้อได้ ผมจะบอกอะไรดีๆให้ครับ คนที่ซื้อไปแล้วนะครับ จากราคาประมูลที่ราคา เท่าไหร่ก็ช่างอะที่มากกว่ามากกว่า สิบ อาร์ พี นะครับ คุณพลาดแล้วครับ เซิร์ฟนอกเขาเคยเปิดขาย skin นี้อยู่ที่ สิบ อาร์ พี ครับ <laughs> นะครับก็ตีเป็นไทยก็เอาสาม สามคูณป่ะอ่ะสักสี่คูณแล้วกันสี่สิบ อาร์ พี นะครับ ราคาไทยนะครับ <laughs> คุณซื้อกันเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ คุณควายมากบอกเลยครับ ถึงผมไม่มีนะครับแต่ว่าผมผมช่วงนั้นผมเล่นไม่จริงจังด้วยแหละเออนะครับตอนนั้นขายซีซั่นแรกๆมัน skin มันไม่ได้สวยอ่ะเออมันก็แล้วแต่ชอบนะพูดถึงถ้าคุณยอมเสียเงินเป็นหมื่นนะ เป็นพันเป็นหมื่นอ่ะสักพันแล้วกันหมื่นคงไม่ถึงมั้งก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่าเพื่อซื้อ skin นี้อ่ะใช้ให้คุ้มเลยครับ เล่นแต่วอลวิกสักร้อยตาก็ได้ครับร้อยตาก็ไม่คุ้มอ่ะสักพันเลย นะครับซื้อมาแล้วเป็นพันกลัวอะไรล่ะ ใช้คุ้มครับ ถ้าคิดว่า skin เดียวน่ะเออเป็นพัน แล้วซื้อแล้วมันคุ้มก็ซื้อเลยครับก็ใช้ให้มันคุ้มแล้วกันแต่ผมว่ามันสำหรับผมเนี่ย อืมครับต้องใช้คำว่าสำหรับผมนะครับ มันโคตรควายเลยที่จะมาซื้อนะครับไม่ได้ด่านะกูพูดลอยๆเออถ้ายอมรับก็แล้วแต่ <laughs> ยังไงไฮยีน่าวอลวิกก็คุ้มที่สุดสำหรับผมแล้วผมมี skin เยอะแยะ นะครับนี่ดู นี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีไอ้นี่ไม่มีไอ้นี่ไม่มีไอ้นี่ไม่มีไอ้นี่เป็น rare อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเห็น นะครับ <laughs> นี่เป็น rare แล้วไม่เปิดขายผมก็ไม่รู้มันขายเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับไม่เคยรู้เลยใครรู้บอกด้วยนะครับเกมวอลวิก ไม่เคยเห็นใครใช้ด้วยนะครับตั้งแต่เซิร์ฟนอกแล้วนะครับ ไอเนี่ย ที่ผมบอกอ่ะมันตอนแรกมันขาย หนึ่งพัน อาร์ พี มั้ง เออแล้วมันเป็น โครงการอะไรสักอย่างนะครับช่วยช่วยช่วยแมวน้ำนี่แหละนะครับ มันเอ่อแล้วมันเป็นอีเวนต์พิเศษด้วยคือวันถัดมาลดเหลือ สิบ อาร์ พี คือคนที่ซื้อ หนึ่งพัน อาร์ พี เนี่ยเออคือ Riot บอกว่าจะเอาเงินไปสมทบทุนช่วย ลูกแมวน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละน่าเป็นโครงการอะไรสักอย่างผมก็ลืมไปแล้วนะครับแต่เกี่ยวกับแมวน้ำด้วยแหละนะครับ skin นี้มันมีที่มานะเพราะว่าวอลวิกเป็นคนฆ่าเอิร์ฟนะครับเอิร์ฟเดอะมานาทีนะครับ ก็วอลวิกเป็นคนฆ่านะครับ แล้วก็เอาชุดมาใส่ <laughs> เอาหนังมาใส่นะครับ เมื่อก่อนมันเคยเล่นได้นะครับเอิร์ฟมานาทีเดอะมานาทีนะครับแต่ผมไม่ทันได้เล่นนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ เห็นเขาบอกว่าก็ขี้โกงนะ เออแต่ก็ไม่รู้ไม่ทันได้เล่นแต่ไงไฮยีน่าวอลวิกก็สุดยอดเชื่อผมนะครับ ไม่เชื่อลองดูครับวิ่งวิ่งวิ่งไปกดหัวเราะไปวิ่งวิ่งไปกดหัวเราะไปมันคนโคตรหมั่นไส้นะครับเชื่อผมคุณเล่นตัวนี้คุณออกแทงยังไงคุณก็ได้แทงโอ้ยหมั่นไส้มึงอ่ะเออเดี๋ยวแม่งก็หัวเราะเดี๋ยวแม่งก็หัวเราะเออฆ่าแม่งเหี้ย ครับ ก็เท่านี้แหละนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมไปแปลงไฟล์ก่อนนะครับก็ลงวันนี้เลยนะครับผมอัดตอนอัดเสร็จตอนหกโมงเนี่ยนะครับ ก็ลงกี่โมงก็ไม่รู้ละนะ <laughs> ครับ ก็นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเปิดอีกสามกล่องนะครับ คลิปหน้านะครับอาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันวันหน้าวันหน้าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนจะจากนะครับ กินทาโกอีกสักคำ แล้วแม่งเลยไงเรา แม่งเอ้ยโอ้โหเย็นละเวฟมาอ่ะอะไร แทนการอะไร เฮ้ยครับไอ้บัตรเดบิตเนี่ยซื้อในเกม Steam ได้ปะได้ นะเรื่องนี้หลังไมค์เท่านั้นครับ <laughs> ออกอากาศไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อืม แถมให้เบิ้ล อีกคำนึงเลย อืม บริจาคให้เด็กยากไร้นะสมทบทุนซื้อ จี ที เอ ห้า นะครับ ครับ Killing Floor สอง ก็ตอนนี้สามารถเข้าเล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วง develop อยู่นะครับ นะครับ ก็ผมก็คิดอยู่นะว่าจะซื้อดีไหมนะครับ แต่ จี ที เอ ผมก็เล่นได้ไปถึงไหนอยู่เลย จี ที เอ ออนไลน์มันเฮีย มันเฮียเกินไปนะ มันเฮียเกินไป นะครับ นะครับ ก็ <laughs> ไปแล้วดีกว่านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอเปิดกล่องกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ ถ้าว่างอะนะ ใช้กรณีว่าว่างอะนะ ถ้า ถ้าว่างเดี๋ยวมาเปิดนะครับ แต่ถ้าไม่ว่างก็อาจจะต้องขอเลื่อนไปวันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะมาช้าหน่อยนะ แต่ก่อนลูกมั่ง ครับ อ๋อครับ อืมเต็มปากเลยกู เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เจ็บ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  เอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นรีวิวอาหารแล้ว ไม่ใช่คลิปเปิดกล่องนะครับ <laughs>